สวัสดีครับต้นกาดนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวของบ้านอีต่องเหมืองปิล๊อกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา พาทุกคนมาอัปเดตเส้นทางเข้าสู่บ้านอีต่องนะครับผม ก็จากจุดนี้นะครับ ทุกคนต้องเตรียมเติมน้ำมันเข้าห้องน้ำเติมลม เตรียมตัวให้พร้อมครับ หลังจากนี้นะครับ มาเจอป้ายนี้แล้วจะไม่มีปั๊มให้แวะแล้วนะครับ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับผม หลังจากจุดนี้นะครับ ก็ประมาณอีก 60 กิโลนะครับ ถึงจะถึงที่หมายก็คือบ้านอีต่องนะครับผม แล้วก็จากจุดนี้ประมาณ 30 กิโลนะครับ จะเป็นทางที่ค่อนข้างปกตินะครับ ไม่ได้มีความหวือหวาไม่ได้มีโค้งเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ และจากจุดนี้นะครับเข้าสู่การผจญภัย 399 โค้งเต็มรูปแบบครับ ลุยครับผม จำบึดจำบึดจำบึด ต้องใช้โหมดสปอร์ตช่วยแล้วขึ้นเขา
สะพานมอญน่ากลัว นี่ไงเริ่มตัวนอนแล้ว
เออแล้วปักเอ้ย
อืม
เปิดกระจกมาเตรียมอ้วก
เนี่ยภูทับเบิกอย่างนี้นะ
ไปมายังภูทับเบิกอะ
เออเขาบอกว่าน่ากลัว
ถึงแล้ว
สูง
บ้านปิล็อก
อันนี้มันแค่ยังโค้ง
ปีล็อกป๊อกแป๊ก ตรงนั้นเขาลง
ว่าแบบป้านั้นบอกว่า น่ากลัวนั่นน่ะอันตราย ซื้อเสื้อกางเกง
ภูทับเบิกน่ากลัวกว่า
ปีล็อกป๊อกแป๊ก โอ้โห ดูดิ ปัก พับไม่รู้กี่ตลบ ดูดิ <laughs> อี
อยู่ในแบบ
ของแท้
เขาสรรหาทำเนาะแทนที่จะทำให้ตรง
กระโดดข้ามเขามาเลยก็ไม่ได้เนาะ
ๆเยอะอีก
อย่างนี้ก็ต้องใช้มอไซค์นะสนุก
สนุกเลยขี่มอไซค์
โอ้โห พี่เบิ้มมาตามหลัง เดี๋ยวผมจะหาทางให้พี่ไปก่อนนะพี่นะ
เคยของพี่นุไอ้อะไร
หืม
กระตะกระลนอ่ะ เหี้ยเอ้ยสายพานมันหมดแล้วนะต้องเข็นขึ้น
ขึ้นไม่ไหว
เออ แต่ก่อนรถพี่อัดสี่ขึ้นมาทองอะ มันแต่ง สบายเลย
ปล่อยให้เขาไป ไม่ได้นะ
GPS เมาแล้วครับตอนนี้
โอ้
GPS เมา คนก็เมาแล้ว
โอ้ยไม่หลับก็ตอนนี้โอ้ยกดไปกัน
โอ้ยหน้าผา โอ้ย
เขาเดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงจุดชมวิวแล้ว
อ๋อ
โอ
สวยอยู่นะ
้ยเฮ้ย ถึงจุดพักโอ้ย
อ๋อถึงตรงนี้แล้วใกล้แล้ว
ไปลงไป
ใช่
ใกล้แล้วอีกนิดนึงอีก
ไอจะอ้วกแล้ว
รถใหญ่มา
ลงไปเช็คอิน
ดูรถใหญ่
นู่นแล้วก็จะมีรถ
ถึงแล้วจุดเช็คอิน
อืม
ยังไปอีก
อืม
ได้ไหม
อันนี้แค่ป้อมยามเฉย
คิดว่าเขาตรงนี้
ป้าป้อมยามหรูหรา
พี่รถใหญ่
ใส่ก็เพิ่ง ทำ
นู่นนู่นวิวด้านล่าง
ทางคอนกรีตแล้วเนี่ย
อู้
อย่าบอกนะว่าทางลง
อู้ โอ้โห
ของจริงเว้ย
ของแท้
อืม
ผาทางนั้นเลย
ได้ขับไม่ชำนาญเรียบร้อย
เขาถึงบอกค่อยๆนะ
ไปค่ะ
ไม่มีใครก็เราก็กินโค้งกันเลย
เป็นอะไร
โอ้ย
ก็ยังว่ามันตื่นอีตอนโค้งเยอะ
เออ
ทำหนึ่งขี้
งั้นก็ตื่นถูกช่วงแล้วชมวิวไง
ใช่ตื่นเต้นดีอย่างเงี้ยสนุก
อืมอือหือ อันนั้นมันแบบว่าทางมันเคยชินแล้วไง ทางมันปกติ
ไม่ตื่นหัวก็โขกอ่ะ
อืมอืมอืมของจริงเลย
น่าจะยังไม่ถึงถ้าถึงจุดเช็คเอชมวิวแล้วก็อีกพักหนึ่ง ประมาณ30 นาที
ยังไม่มีที่ใกล้หมู่บ้านเลยน่าจะอีกไกล
ตอนแรกกำลังจะบ่นว่าตรงไหนโค้งวะ ไม่บ่นนะ เจอโค้งแล้ว เจอโค้งแล้วเจอจนไม่อยากเจอแล้วตอนนี้
เออถ่ายไว้เออส่งให้หน่อยตอนโค้ง
อ้าว โอ้ย
โอ้ขับไวมาก
อืม
ยี่คันหลังตามเรามาแบบฟืดฟืดสงสัยตอนนี้จะเมาแล้ว แอบนั่นแหละ จี้ใหญ่ จี้ตามฟูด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  ใส่ตอนนี้เมาแล้วนะ ไม่ตามแล้ว
โอ้คนมาเที่ยวกันเนาะ มาได้ไงวะเนี่ย เขาสรรหามาแล้วคน
นี่แหละเขาเรียกว่า มาพิชิตโค้ง
ว้าว
ของไทย
แม็กกี้
เฮ้ยเราขึ้นเขามา สูง
โอ้ สุดจริงเลย คนเมานี่ขึ้นมาไม่ได้นะ
ดีนะไม่โค้งตั้งแต่60 กิโล
ด้วย
เพิ่งมาโค้งแค่33 กิโล
แล้วถนนก็นิดเดียวเองเนาะ
33 กิโล399 โค้งที่ดูแล้วกัน
ใครวะ
ตายนะ
Sick boy baby baby Yeah. I keep winning, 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 yeah. I keep winning, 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 yeah. You see me shining, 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 yeah. I need 100, 100, 100 bands. I keep winning, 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 yeah. I keep winning, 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 yeah. You see me shining, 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 yeah. I need 100, 100, 100 bands. I keep grinding รอเวลากู shining. Mommy in the car, then you know I might be swerving. Dream too big กูอยากเขาบอกว่าฝันกูไม่จริงแต่กูบอกกับตัวเองไม่มีอะไรที่มันจะไม่จริงเพราะกูเชื่อมันว่า work hard to pay off. Different city gonna go back and forth. I hop out the jet, feel like I'm the boss. I remember new house แล้วกู cop the party. Hit the melody chill you round sit with my bro Toby. We finna make move, we could make money.
26 กิโล โอ้ย ซุ้มป่าไผ่
เปิดเป็นตัดออกด้วยนะ ต้องกระดิ่ง20 กิโล
สวยไหม
สวยมากจอกกระดิ่งอะ แต่ไม่รู้ว่า ช่วงนี้ฝนตก น้ำมันจะเยอะหรือเปล่าถ้าน้ำเยอะก็ไม่สวย
อืม โอ้โอ้โอ้โห พับรอบหนึ่งพอดีเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้นะ แสงแดด
เออแสงสวย
ไอ้คันนั้นไปไหนแล้ว มาแล้ว
GPS พับโค้งยังไม่ทันเลย ภาษาอะไรกับคนขับรถ ดีนะพับขนาดนี้ไม่ได้ขึ้นเขาเลย
อืม
ก็ยัง
มีคัน
เรียบๆอยู่
มาก่อนหน้าเราอีกแล้ว
มีเพื่อนแล้ว
นี่รูปจ๊อกกระดิ่งนะ
จะแวะก่อนนะ
เนี่ยแวะก่อนไหมล่ะบอกที่พักแล้ว แวะเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเผื่อคืนนี้ฝนตก ว่าง
อืม เหงาแหละ
อ่านคอมเมนต์เครียดเลย คนรักก็มีคนเกลียดก็มี
ไม่มีดี ไปหมดทุกอย่าง ลูกค้าไป ขนาดเมื่อวานยังไม่ได้
อ้าว มีแมคโคร จอดให้ไอ้ปักไปช่วยเขาจกดิ อ้วกแล้วบอกเด้อ เดี๋ยวเตะลง นี่สวย เดี๋ยวมันมีจะไม่ใกล้ถึงแล้วมั้งจุดชมวิวอะ หรือว่าผ่านมาแล้ววะ
ใส่
เฮ้ยหักเลยตรงนี้แหวกแหวก เฮ้ยเฮ้ย
เก่งเนาะคนที่ขับมอไซค์คนเดียวเนี่ย
เอาลูกพี่น่าจะหมดแรง ใส่อ้วก
น่าจะมาก่อนหน้าเราต้องนานแล้วนะ
ใส่ผักพวกอีก22 กิโลเด้อพี่
เดี๋ยวก่อน
22 กิโลถ้ามันพับนี้ก็ ไกลอยู่เหมือนกันนะ
ยังมีผม มีหมูป่า
สรุปหมูป่าไม่ใช่แกะใช่ไหมไม่เรียกมันหมูใช่ไหม
หมูป่า
ถึงว่าแกะไม่หัน
หมูป่า
เออมีวัวมีหมาวิ่ง
ข้างหน้าเหยียบแล้ว
เฮ้ยแสดงว่ามีลิงด้วยเขาบอกห้ามให้อาหารลิง
อยู่ในป่ามี แต่ช้างไม่น่าจะมีมั้งแถวเนี้ย
ขึ้นมานี่ได้ก็เก่งแล้วเนาะ
เออแต่อีข้างล่างน่ะน่าจะมี
เสือไหมเนี่ย
อืม ฟ้าเปิดให้เรานั่นนี่ สงสัยเขาแบบว่าเห็นเรามาไกล มาครั้งแรกก็ให้ประทับใจ เสียบจัง ไม่ใช่กระจกอันเนี้ยโคตรหลอกลวงเลย
จะอย่างเงี้ย
ส่อง
อันเล็ก
เหมือนหน้าเนียนอะเฮ้ยเนี่ย ไม่มันมัว
อันนี้ขึ้นเขาเนี่ยอืดนืดนืดนืด อันนี้ขึ้นแล้วนะ
สัญญาณหายเกลี้ยงเลย ปิดเน็ตก่อน ไหนๆก็ไม่มีละ ต้องเขาเจาะเขานะนี่ ตอนแรกไอเนี่ยอยู่ตรงนี้หน้าผาอยู่ฝั่งนู้น อันนี้กลายเป็นหน้าผาอยู่ฝั่งนี้นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เออระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
ไหลทางใช่ไหม
อ้าว
ใกล้ถึงแล้ว
อนาคตไม่แน่นะเนี่ยโดนตัด หายแล้วแบตหายไปแล้ว
เป็นอย่างอ่ะ
ขอลอกกัน
รถเขาใหญ่กว่าไปขำไปหัวเราะเนาะ รถตัวเองนี่ เครื่องน่าจะ1,500อันนั้น
แล้วคนนี่แหละ อสรรหามาเที่ยว
อ๋อ ประกาศเออหัวเราะแกน่ะไอ้ปั๊ก
นี่ฝั่งนี้สวยพี่ไม่ถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวมันมีจุดชมวิวอยู่
โอ้ เคยถ่ายอยู่แล้วไม่ต้องรีบ
เอ๊ะ
เยอะแยะไปใส่ชุดสวย
อื้อหือ ใส่ชุดสวยๆด้วย
ๆเออ
เอาไปนะ
กอไผ่มันขึ้นอยู่ข้างบนก็มี
เอาขั้นหลังหายได้ปะ หายไปไหนแล้ว ใส่แวะอ้วก
เอากล้วยมาล่อ
หายตำเลย ก็แวะจุดชมวิว คันหน้ายังไปอยู่ คันหลังหายไปแล้ว
น่าจะค่อนทางมั้งนี่
อืม
นี่ไม่ใช่ตรงนี้เลย
โอ้สวยจังเลย
คนก็เก่งเนาะ
เออเก่งนะ
อืม
สรรหาทางอะไรมาให้คนเที่ยว
แต่จะให้ดีต้องทำโค้งปิดตรงนี้นะ
ไหลทาง
เออ เหมือนภูทับเบิกเลย คล้ายๆเขาค้อ เขาไม่รู้ไปหาเขา เก็บตังค์ไว้เยอะ ปีนี้ไปไหมเขาค้อ ปีที่แล้วไปแต่ภูทับเบิกภูทับเบิกก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ถนนมันสูง หมอกเยอะแค่นั้นเอง เหมือนเจอหมอกหรือเปล่าวะปีที่แล้วนะ นี่ ถึงอย่าง
เห็นช่องทางแล้ว
เห็นหรือเปล่า
จุดชมวิวนี่ แวะไหมล่ะ
เห็นหรือเปล่า
โอ้คน
ไม่แวะไม่ได้แล้วโอ้ยพักรถ
โอ้เห็นท้องฟ้าเลย
พักรถก่อนเด้อพักรถก่อนเด้อ
มีฟ้าเปิด
เห็นท้องฟ้าเลย
ถ้ามันไม่ฟ้าแล้วมันเหมือน้
โอ ย
ในแบบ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 แน่เลย
ตรงนั้นก็มีจอด
พักรถก่อนนะจ๊ะ
วิมันเป็นดาราหรือเปล่าไอคนนั้นอะ
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข3
ใช่ คนสูงๆหล่อมาก